ไม่ โอ้ จะไปเล่นดินแดนมหัศจรรย์แหมจะเอาเพชรอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไม่รู้ไม่เห็น อุ๊ย สวัสดี คุณพิน จบแล้ว เจอมันเผา
Double 10สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อ๋อ
Double 6กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะตาฉันแล้วรางวัล
เปิดพิธีมอบรางวัล
Double
อ๋อ
4
อันนี้จะเป็นวันบิดแล้วเหรอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลมอบ
เปิดพิธี
ใกล้ๆใช่แล้วติด
รางวัล
จังหวัดติดกันเลย ใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ชน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
โอเค ขอไปเล่นเกมก่อนเลย
Double 12
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะพรุ่งนี้ บายบาย ไปกินข้าวด้วยเด้อ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
สภาพ จะเล่นกับอันหนึ่ง มาเล่นกับอันหนึ่งแหม คือจะเล่นกับ
ไม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือจะเล่นกับ
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
บอกว่าจะเล่นกับ
ได้ยินเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้บ่แม่น บอกบ่ถูก จะไปเล่นดินแดนมหัศจรรย์ เพราะว่าจะเอาเพชร แต่ว่ากดผิด วังเที่ยง วังเที่ยง เชิญผู้ใดมาเล่น OWN
ไผสิรู้
เอ้า
อ๋อ ชื่อว่าหยัง ชื่อกล้าบ่ มาใหม่ก็เลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาใหม่ก็เลยแปนเซิญ ตอนนั้นกำลังกดสุ่มอยู่
อันเชิญ
บ่มีคนเล่นนำเลย
ก็บ่มีคนเล่นตั่ว ก็เลยเดี่ยวสามไปเลย
โห จะสิ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คน อัน ดึงเพิ่นมาลงอันนี้ยังสิมาส่งสติกเกอร์ยิงแขวยิงคางมาอีก
Double 2 สร้างแลนด์มาร์ค
สวัสดีสวีดัสสวัสดีสวีดัสทุกคน วันนี้จะเป็นเกตาสาวสวย
เปิดพิธีมอบรางวัล
อุ๊ยเขาเล่นออโต้ไหม
ตาฉันแล้ว
แต่ว่าเขาจะชนะเหรอ
9
ชนะแท้แน่นอนแมงกะพรุน เมื่อกี้คือกดผิดไปโดน มันเผาเก็บ อุ๊ยเขาออโต้แหม
Double 2
หาทำดอก เอา เขาแค่มาเก็บรอบหรือเปล่า
เจ๋งอะ
เคยปล่อยออโต้อยู่
Double 2สุดยอด Double 2ตาฉันแล้ว หยุดพักก่อนนะ Double 6สร้างแลนด์มาร์ค
ที่นี่ที่ไหน
เปิดพิธีมอบรางวัล ยอด
อ้าว เห็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
บอก
โอเค
สุดยอด
แล้วว่าออโต้
บ่เจอสิเก็บ กิโลเบียน มา